สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะวันนี้เดี๋ยวเรามีเกมใน Roblox แปลกๆนี่ก็คือทางเลือกบนรางรถไฟนั่นเอ
โอ้โชคชะตานะโชคชะตา
ง ซึ่งในครั้งนี้เนี่ยพวกเราทุกคนจะถูกมัดอยู่ที่รางรถไฟแล้วก็จะมีใครคนหนึ่งคอยเลือกว่าจะให้ใครอยู่หรือใครจะไปนี่คือสภาวะความกดดันทางความคิดและบอกเลยว่าไม่ว่าจะเป็นแมตช์ไหนๆทุกคนจะต้องเลือกว่าจะเสียสละใครบ้างเฮ้ยเข้าเกมแล้ว
อุ้ย มีคนละ 27 คนแน่
โดนเลือก
นี่เราอยู่บนดวงจันทร์เหรอ
อุ๊ย อยู่นอกโลก
เอาล่ะแมตช์แรกตอนนี้ทุกคนถูกลักพาตัวมาที่ดวงจันทร์
อาจจะ
และดูเหมือนว่าทุกคนจะถูกมัดไว้ที่รางรถไฟ ดูสิว่าใครจะอ้ยู่ใครจะไปใน
โอ
งา
รอบนี้
รอบซ้อมรอบซ้อม
ขอชีวิตหน่อยสิคะ ช่วยด้วยช่วยด้ว
ไม
ย
ไป
ฉันไม่อยาก
่
ด้วย
ตายฉันไม่อยากตา
ไม่ อย่าทำผมเลย
ย
ไปเลนซ้ายไปเลน
ได้โปรดอย่าทำกันเลย
อย่าทำ
ซ้าย
ดูสิฝั่งนี้มีคนตั้งเยอะ
ฉัน
เฮ้ยเขาสับโอ้โหไม่ไม่นะโอ้
เยอะเยอะ
no
ชีวิตคน
ทำไมไม่เอาสล็อตื
เฮ อ
ดูเหมือนว่าผู้หญิงคนนี้จะช่วยรางรถไฟฝั่งที่มีคนบริสุทธิ์เยอะที่สุด
โอ้ no
เฮ้ย
ส่วน
โอ
ฝั่งฉันก็บริสุทธิ์
อีกฝั่งนึงเนี่ยจะเป็นคนเลวนะคะผมเพราะว่ามีอีวาอยู่หนึ่งในนั้น
้
อ้าว
ไปที่ไหนอะ
อีวาไม่น่าอยู่เลย
ใช่ใช่ใช่
ขอบคุณมากนะเธอ
ขอบคุณเหมือนกัน
อุ๊ย
เอาล่ะเรา
เอาล่ะ
อะไรอะ
เลือกอาชีพกันเถอะ
และต่อไปถ้าเกิดว่าใครที่ได้อาชีพจะอยู่ในฝั่งของคนที่มีอาชีพ7คนส่วนถ้าใครที่ไม่ได้อาชีพคุณจะไปอยู่ในฝั่งของคนธรรมดาธรรมดาเฮ้ยฉันจะเป็นนักดับเพลิง
อุ๊ยแล้วมัน กระโดดแบบ โอ้โห
โอ้กระโดดแบบไร้แรงโน้มถ่วงอะรึบโอ้ยถ้าเกิดว่าเรากระโดดพลาดเราจะไม่ได้อาชีพทันทีเลย
เราเริ่มใหม่เลย
เฮ้ยผมจะเป็น
ราชาโจรสลัด
คุณครู ไม่ได้ ไม่มีมีไหม
เฮ้ยจะ ไม่มีตอนนี้เราต้องค่อยๆโอ้ยทำไมการเป็นนักดับเพลิงนี่เป็นช่างยากจริงๆก็เพราะ
โอ
เอ้า
ว่านายเนี่ยจะต้องคอยหลบไฟนะสิไฟ
้
แล้วขบติดก็ไม่ได้
อ่ะ จากแบบว่าเวลาที่เกิดเพลิงไหม้มันจะอันตรายมากเฮ้ยใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
ฉันเป็นนักวิทยาศาสตร์เพื่อนๆ
ฮึบ เย้
โอ
ฉันเป็นนักดั
โอ
้
บเพลิ้งฉันเป็นนักดับเพลิง
เย้
ผมเป็นผู้ว่างงานผมเกาะพ่อแม่
ฉันเกาะชามั่วอีกทีนึง
ไอ้ยผมเป็น
เฮ้ย
เอาเรามาดูซิว่าระหว่างคนที่ถูกมัดไว้บนรางรถไฟ7คนที่เป็นอาชีพสำคัญสำคัญบนโลกนี้กับคนธรรมดาธรรมดาเขาจะเลือกใครให้มีชีวิตรอดต่อไปกันแน่
คุณครูอาจจะ
ไอคนที่มีอาชีพอะไปเถอะ
ฉันจะเลือกใครดีฉันจะเลือกใครดี
ว้าว
ไม่นะ
ทำไมเลือกคนที่ทำงาน
ไม่นะ
ใช่หรือเปล่า
ไม่เลือกคนที่ทำงาน
เธอมันมีอาชีพหมดเลยเธอเปลี่ยนใจได้นะ
ได้โปรดได้โปรดโยกกลับไปเถอะ
ว้า
ถ้าเกิดว่า
เฮ้
ไปฉันจะช่วยบ้านเธอนะ
<laughs> เขาเรียกว่าให้โอกาสคนที่ยังไม่มีอาชีพ
และนี่ก็คือภาพช้าของคนที่กระจายกระจายและลอยตาม
เขาเป็นบ้าอะไรเนี่ย
โอ้แล้ว
ไปนะครับ
โอ้ my
ลอยไปไหนไม่รู้
อุ้ยมีคุณหมอ
god
คุณหมอตาย
ตายอยู่ตรงนี้
วู้แล้ว
เฮ้ยแสดง
อ่าต่อ
ตาย
ว่า
ไป
เมื่อกี้เนี่ยเขาอยากเปิดโอกาสให้กับคนที่ เป็นคนแบบบริสุทธิ์ไงอยากให้คนบริสุทธิ์
นี่อะไรอ่ะเก็บตังค์เหรอ
อยากให้พวกเราหายเครียดเพราะว่าเราเครียดกับงานมากเกินไปแล้ว
อืม
ถึงเวลาแล้วตอนนี้ถึงเวลาการเก็บสมบัติวู้ฮู้วู้ฮู้
แล้วเราจะเก็บได้ยังไงอ่ะมันอยู่
อันนี้เขา
นี่
ข้าง
วิ่ง
ไงฉันมีกระโดดดึงด้วย
บนเลยอ่ะ
วิ่งเก็บเหรียญวิ่งเก็บเหรียญ
มันจะมีการเก็บเหรียญแล้วก็มีเก็บหน้ายิ้มนะฉันไม่แน่ใจว่าหน้ายิ้มเนี่ยเราเก็บไปเพื่ออะไรกัน
โอเคฉันเก็บอยู่
เออ
แน่
อ่
หน้ายิ้ม
มันก็
า
ทำไมอ่ะ
ได้ตังค์เหมือนกันนะ
นาย ถ้านายเรื่องมองโลกในแง่ดีนายเก็บหน้ายิ้ม
อ๋อ อันนี้มันจะให้เราเลือกใช่ไหมว่าเราเนี่ยอยากจะเป็นอะไรนะคะผมเพราะว่าด่านต่อไปเนี่ยบนรางรถไฟจะให้คนที่มองโลกในแง่ดี5คนอยู่รางฝั่งซ้ายส่วน10คนมองโลกในแง่ร้ายนะคะจะอยู่รางฝั่งขวานั่นเอง
เฮ้ย
ใคร
ฉัน
ฉัน
มอง
ผมมอง
มองโลกใน
เป็นคนมองโลกในแง่
โลกในแง่ร้ายจัง
แง่ร้ายแล้วกัน
ไหนก็ได้
ผมเลือกมองโลกในแง่เงิน
<laughs> ฉันเลือก มองโลกในแง่ดีละกันฉันเลือกหน้ายิ้มรัวๆ
ฉันเลือกมองโลกในแง่ขิง
ฉันมองโลกในแง่เงินเหมือนกัน
<laughs> เฮ้ยพวกนายเก็บเงินกันไปกี่บาทแล้วเนี่ย
ตอนนี้น่าจะประมาณ
300
นี่เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับตอนนี้ฉันยิ้มยิ้มเต็มเลย
167
อ่ะ
เอาละ
เอาละ
เฮ้ย
ฮ่าฮ่า
และตอนนี้เราได้ทำการจับคนมัดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับฝั่งหนึ่งจะเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีส่วนอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นคนที่ ชอบเงินนะครับผม
ฉันชอบเงินน่ะ
อย่าทำ
ชอบเงินนะชอบขาย
เอาล่ะ
ฉัน
งานแง่ดีละตายซะ
เฮ้ย
อย่าทำฉัน
และดูเหมือนว่
เฮ้ย
แง่ดีนะ
า
เขาย่อกลับมา
เอา ไม่นะทำไมคุณทำอย่างนั้น
เธอคนนี้ได้เลือกแล้วครับ
ไม่
อย่าทำฉันเอออาย
เขาเลือกที่จะ ฆ่าคนที่มองโลกในแง่ดีแง่เงินแง่เงิน
เออ แค่เก็บ 2บาทเอง
ไปเลยไอ้พวกแง่เงิน
เก็บ 2 บาทก็โดนเหรอ
โห
เออ
เขาเลือกคนที่แบบมองโลกในแง่ร้ายนะคะให้โดนรถไฟทับ
ถูกต้อง
เฮ้ย
คน
ปะโ
แล้ว
บ้า
ถเมื่อกี้ฉันว่าฉันเก็บหน้ายิ้มไม่พอแน่เลยเนี่ย เอาล่ะครับและด่านต่อไปนะครับผม
เอาล่ะ เขาต้องการ
รางรถไฟฝั่งซ้ายคือครอบครัวของเขาและรางรถไฟฝั่งขวาคือ ไอ้ป้าข้างบ้าน เราต้องทำการพิมพ์ชื่อของเรานะชื่อในครอบครัวของเราคือ สล็อต
เฮ้ยเดี๋ยวเขารู้คุณเป็นใคร
งั้นมาม่าแล้วกันฉันเป็นแม่ของคุณความสัมพันธ์คือ your mom นี่
มามา
your mom
ฉันเป็น hippie sister เลยนะ
โยมา
ฉันต้องแต่งตัวให้เหมือนกับแบบแม่ของเขาอ่ะ มันไม่มีชุดผู้หญิงเลยให้ตายเถอะ อ่ะฉันเป็นแม่ที่แบบว่านี่ละกัน แม่ที่ค่อนข้างแมนแมน แมนแมนคุยกัน
ผมต้องกลายเป็นวัวของเขา
บัวเหรอ
นี่ฉันคือแม่ของเขา
อ่ะฉันเป็นตัวนี้แหละ hippie sister
แห
โอเค
ต่อแถว
ม
มาเลือกต่อแถวต่อแถวนะเขาต้องการ
สวัสดี สวัสดีจ้า
ดีครับ
เอาละตอนนี้ฉันจะเลือกนะคนที่เป็นครอบครัวของฉันเนี่ยฉันจะเลือก
อ้าว
<chuckles>
และเอาไปไว้ตรงรางรถไฟนั่นคือคนสำคัญ
เฮ้ยเขา
เอ๊ะคุณคือครอบครัวของฉันหรือเปล่าไม่
เลือกใครอ่ะ
เธอล่ะใช่ ฉันเป็นครอบครัวของเธอจริงๆนะไม่จริงฉันเป็นญาติของเธอก็ได
นี่ฉันนี่ฉัน
้ ยิปปี้
ไม่เอา
เป็นน้องสาวตัวปลอม
เออ
นี่อันนี้ทำไมแน่
ส่วนอีกคน
เมน
เลยเนี่ย
หนึ่ง
ไม่ใช่กับผมคนนี้
เฮ้ยพี่ไม้เป็นครอบครัวของเขาและฉันล่ะ
เอ้ย
เฮ้ย
ครอบครัวเต็มแล้ว
ฉันอะ
ครอบครัวเต็มแล้วไม่ได้แล้ว
เจอครอบครัวเต็ม
ไม่เขาเต็มแล้วเหรอ
ไม
คน่บ้า
ครอบครัวเต็มแล้ว
เอาแล้วผมอ่ะผมที่
ฉันจะสวยขนาดนี้
ลงไปเลยลงไปอยู่ที่รางรถไฟเลยจ้า อะไรอ่ะ
ไม่มันจะมีครอบครัวสองคนที่จะได้ไปอยู่ฝั่งคนแปลกหน้า
จริงไหมเนี่ยแสดงว่าเธอคนนั้นเป็นคนเลือกแล้วว่าจะให้ใครไปอยู่ตรงไหนแต่ฉันคือแม่ของเธอนะดูหน้าฉันสิ
โอ้ผมอุตส่าห์เป็นวัว
หน้าฉันเหมือนแม่ของเธอจะตาย เอาเรามาดูกันดีกว่าว่ารอบนี้ใครจะรอดหนึ่งในนั้นเป็นครอบครัวที่น่ารัก4
เจ็บบัตร
คนแต่อีกหนึ่งในนั้นจะเป็นป้าข้างบ้านที่คอยนินทาซุบซิบ
ฉันคือพรชัยนะ
ได้โปรด SOS
เออฆ่าพวกมันเองฆ่าครอบครัวตัวเองเอ้ามันโยกกลับมา
เอาละครับผม
มาอย่าทำผมขึ้นไป
ตอนนี้ถึงเวลาแล้วใครจะอยู่ใครจะไป
รถไฟวิ่งมาแล้ว มาอย่าฆ่าวัวเฮ้ย
ได้โปรดเฮ้ยมันยกไปยกมา
โอนมั่วโอ้โหมันย่อกลับโอ้โ
เอาไม่ทัน
เออ
ห
เพื่ออะไร
กระจายกระจา
เอาโยกไม่ทันไง
ย
โยกกลับไม่ทัน้
โอ
โอ้อะไรวะเนี่ย
และแล้วเขาก็ได้กำจัดป้าข้างบ้านที่คอยซุบซิบนินทาเข
ใครชื่อพรชัย
ผม
า เฮ้
โอ
ย้
ย
อะไรกันเนี่ยมาถึง
โอ้
ได้
ด่านต่อไปด่านคัดเลือกนี่คือด่านเก้าอี้ดนตรีใครที่อยู่รอดเป็นคนสุดท้ายจะถือว่ารอดจากที่นี่
เอาละ
เฮ้ยแล้วสล็อตเกะกะมากเลย
เฮ้ย เมื่อเสียงดนตรีปิดลงนายจะต้องวิ่งเข้าไป
สล็อต
เอา
ได้รู้
แมบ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 
เก้าอี้เหลืออยู่เก้าอี้เหลืออยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฉัน
อ๋อ
เฮ้ยฉันขอ
เอา
โหแล้วมันลอย
เอาไอ้นี่กระโดดไหลโดนถ่วง
มัวแต่ลอย มัวแต่ลอยมัวแต่ลอย
มันลอยมันลอยนานมันลอยนาน
เราอยู่บนดวงจันทร์ไงเราอยู่บนดวงจันทร์
เออมัวแต่ลอย
เฮ้ยทุกคนสังเกตเห็นป่าวว่ารอบข้างของเรานี่เหมือนเป็นฟาร์มนะพี่ไม้เหลืออยู่อันหนึ่ง
เอ้ย
อี
เย้
เอาชาโม่
เออ
ชาโมคุงไม่เจอเก้าอี้ถูกคัด
แต่โมคุง
แล้ว
เลือกออกไป
แล้วทำไมต้องกระเด็นไปอยู่หน้าคว่ำตรงนั้นก็ไม่รู้ด้วยนะ
วิฮิ
เฮ้ยจ้าสลัดผมเรียกสลัดแล้ว
หาเก้าอี้เอ้ยเว้นที่ให้เพื่อนด้วย
อันแน่
เฮ้ยพี่กิตแป้งพี่ไม้จุ๊บแจงอยู่ด้วยกันหมดเลยครับ
เฮ้ยแถวเดียวกันหมดเลยนี่
เฮ้ยเลี้ยงว่าเลี้ยงว่า
เลี้ยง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  ไปกันต่อฮะเก้าอี้ดนตรียังคงไปเรื่อยๆเต้เน่เน่เต้เน่เน่
ติดติดเออ
ฉันรอด
อันแน่
ฉันรอดไอ้นี่
เอาโดนโดนโดน
ไอ้นี่บินไอ้นี่บิน
เออเขาหมดแต่ลอยไง
เอาล่ะดูเหมือนว่าเราจะคัดคนออกไปได้เยอะพอสมควรแล้วและยังไม่พอเธอคนนี้ยังอยากคัดคนออกไปเรื่อยๆพี่กิต
โอ้
เย้
เย้ย
เออเอาจุ๊บแจงจุ๊บแจงโอ้โหจุ๊บแจงไปกระโดดทำไม
พี่แกถือพี่กอดพี่ไหมอ่ะอะไรอ่ะ
ฉันบอกแล้วว่าอย่ากระโดดแรงโน้มถ่วงมันจะทำให้เธอแบบไม่ได้เรื่อง
ยังไม่ได้โดด มันโดดเอง
บึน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 รอบนี้เราจะคัดเหลือเพียงแค่5 คนเท่านั้นฉันอยู่ตรงกลางเองเพื่อนฉันอยู่ตรงกลางเอง
เฮ้ย ที่เรานี่มัน3คนเลยนี่หว่า
เกิด
ใช่
เอ้ยว่ะ
นี่คือโฉมหน้าของคนที่รอดชีวิต
แต่ยังไงก็ต้องเหลือคนเดียวอยู่ดีนะเพื่อนนะ
เฮ้ยบ้าเราจะรอดไปด้วยกันครับ
เราจะต้องรอด
เออ
พี่กิตได้ไหมพี่ไม้ ฉันอุตส่าห์เลือกที่ให้แล้วพี่ไม้แย่งที่ฉันทำไมฉันไม่เข้าใจ
เดี๋ยวจำนั่งกลาง
เฮ้ย
เฮ้ย
โทษที
ตอนนี้คุณต้องเลือกนะครับเก้าอี้ได้หายไปคุณจะขี่ตัวอะไรพี่
เฮ้ยอะไรอ่ะ
แรบบิท
ไม้ขี่มนุษย์
ขี่มนุษย์ไหม
โอ้ผมตีกระต่าย
พี่ไม้ขี่มนุษย์ ดูพี่กิตดิ
ผมขี่คน
พี่กิตขี่ไก่
น่าสงสารอะ
กระต่ายมือแรบบิท
อุ้ย
โอ้โหอะไรเนี่ยเหรอสามมัน
เบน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  และนบัดนี้เหลือเก้าอี้เพียงแค่3ตัวคนที่รอดชีวิตจะคือ
ท่านหน่อ
พี่ไม้พี่กิตและสาวคนหนึ่งยังไม่พอครับ
เฮ้ย
เอาว่ะ
เก้าอี้จะถูกถอดออกและเหลือเพียงแค่
ภารกิจ
เอา
อ้าว
เอาใครเป็นม้าน่ะ
เอาคุณเป็นม้า <laughs> ผมเป็นคนผมเลือกคนผมเป็นคน
เดี๋ยวนะสรุปว่าพวกเรารอด
คุณต้องตัดสินใจเลือกว่าจะเลือกรางที่มีสิงสาราสัตว์หรือรางที่มีมนุษย์1คน
อ๋อ
เฮ้ย
ผมเลือกคนก็เลย
หรือคุณจะฆ่า
ฉันเลือกไม่ถูกเลยค่ะฉัน
กลายเป็นคนเหรอ
คุณจะฆ่าสัตว์หรือฆ่าคน
เลือกไม่ถูกเลยว่า จะทำอะไรดีจะช่วยใครดีคะ
จะฆ่าสัตว์หรือฆ่าคน
เอาละครับตอนนี้รถไฟมาแล้วนะครับ
ฆ่าสัตว์ไปอย่าฆ่า
รถไฟมาแล้ว
เฮ้ย
คน
รอรุ้นกัน
ผมฆ่าคน
อย่าฆ่าคน
ผมฆ่าคน
3 2 1
อย่าฆ่าคน
ฆ่าคน
<laughs>
อ้าว
เออแสดงว่าเขารักสัตว์
เออ
พี่ไม้
อ่ะ
เขาจะเก็บไปกินเหรอ
มีค่าน้อยกว่าสิงสาราสัตว์
อู้กระเด็นไปนู่นเลย
เอ้ยแล้วเขานับตะกิดเป็นสัตว์เหรอ
เมื่อกี้ผมเป็นกระต่าย
อ๋อ
ผมไม่ขี่กระต่ายคุณไม่ขี่กระต่าย
เย้และแล้วคนที่รอดชี้วิตก็คือ
โอ
evagamer และสาวผมหยิก
เย้
เอา evagamer เป็น onlooker นะครับผม
เอ้า
ด่านต่อไป
<laughs>
เอ้ยอีวา
เฮ้ย
เอ้
ด่านนี้
เฮ้ย
ย
ดูคนโยกหน้าตาคุ้นๆ
พี่กิตช่วยเราด้วยพี่กิต
ผู้กุมชะตา
พี่กิจจะต้องเลือกจากจิตวิญญาณของตัวเองนะห้ามเลือกจากการเป็นเพื่อนเข้าใจไหม
ผมคือผู้กุมชะตา ผมไม่รู้ว่าคุณอยู่แถวไหน ผมไม่รู้ว่าคุณอยู่แถวไหนครับผมบอกเลยผมไม่เห็น
จริงเหรอ
เราอยู่แถวขวาพี่กิต
เฮ้ย
ใช่ผมไม่เห็น
เฮ้ย
พี่กิตอย่า
แถวตรงแถวตรงพวกเราอยู่แถว
ได้โปรดช่วย
เฮ้ย
ตรง
ด้วย
เฮ้ย
บนขึ้นบนไว้
เฮ้ย
เฮ้ยดูเขาดูเขา
เอ้ย
อยู่แถวเอาแถว
ตอนนี้
ไอ้
เอาแถวเอาแถวโยก
อีวาจะต้องเลือกว่า
เอาแถวโยก
โอ้โหโยกนี่
อยากจะเลือก เพื่อนให้รอดหรือเลือกโอ้โห
เย้
มันโยกได้เกลียดมาก
เลือกพวกนูบให้ตาย เย้
เฮ้
วู้ฮู้
วู้ฮู
ขอบคุณมากพี่กิตที่ช่วยชีวิตพวกเราไว้พวกเรายังรอดอยู่
้
เย
นอนอยู่บน่รางกันหมดเลยนะคน
เย
ขอบคุณนะพี่กิต้ อุ้ย
เอาล่ะถึงเวลาเลือกอาชีพ
เอาล่ะไปเอาอาชีพดีกว่า
อันนี้ผมไม่ต้องเลือกนั่นเนี่ย
เราจะมีงาน
ใช่
ผมไปแย่งงานดีกว่าผมไปแย่งงาน
เฮ้ยนี่ฉันเป็นครูดีกว่าฉันเป็นครู
เราขอเป็นหน่วยดับเพลิงมั่งดีกว่า
เอ้ย
การที่เป็นครูเนี่ยนะเราต้องผ่านการเรียนหนังสือมามากมายเหลือเกินนี่ฮะ
โอ้โห
การเรียนหนังสือนี่ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆเราต้องผ่านหนังสือประวัติศาสตร์หนังสือภาษาหนังสือทุกๆอย่างถึงจะได้เป็นครูที่
โอ้
เฮ้ย
ดีในอนาคตข้างหน้า
ครีที่
โอ้ส่วน
เราเป็นคุณครู
ดู
ฉันเป็นหมอ
แล้วอ่ะ
เฮ้ยนายเป็นหมอเหรอนายเป็นหมออะไรหมอผีปะเนี่ย
โอ้โห
ไม่ใช่หมอนวด
ว้าย
อุ้ย
นวดแผนไทย
นี่ฉัน
หมอนวด
ไง
เป็นดับเพลิงนะดับเพลิง
นวดแผนไทยอ่ะ
ว้าว
ไม่มีใครเป็นนักวิทยาศาสตร์เดี๋ยวผมจะเป็นเอง
เฮ้ยเดี๋ยวพี่กิตนายเป็นคนโยกนายเป็นคนโยกเพื่อน
จะมันพวกไม่มีอาชีพ
เอาเหรอเขาไม่มีใครเป็นน่ะ
เอาล่ะครับและรอบนี้กติกาของเราก็คือจะมี6คนที่มีอาชีพและ13คนที่ไม่มีอาชีพนะคะเป็นแค่บุคคลธรรมดาทั่วไปเขาจะเลือกอะไร
แอตายตลอดเลย
ต้องติดตามชมตอนต่อไปครับ
เฮ้ย ล่ะถึงเวลาชะตากรรมอยู่ที่มือผมแล้ว
เราไม่มีอาชีพพี่กิจอย่าลืมนะว่าพวกเราช่วยโลกได้เพราะว่าหน้าที่ของเรามันสำคัญ
ไม่ผมอยู่ข้างล่างไม่
แล้วพวกเราช่วยโลกไม่ได้เหรอเราก็เรียนได้นะใช่
แต่นายยังไม่ได้เรียนไง
พวกเรามี
ทำไม ทำไมเราอยู่ฝั่งนู้น
คนเยอะกว่าด้วยอะเรามีคนเยอะกว่าด้วยพี่กิตจะเลือกใคร
<laughs> ผมเรียนอยู่
ดู
พี่กิต
อีโมจิคอนผมเนี่ย
พวก
ห้าม
เอาละครับตอน
ผมทำ
เลือก
นี้
ประโยชน์ได้นะ
ผมทำประโยชน์ได้มากกว่าพวกนั้น
พี่กิตจะต้องเลือกแล้วนะครับ
เฮ้ย
บุคคลพวกนี้
พี่กิต
เฮ้ย
เฮ้ย <chuckles>
พี่กิตอย่า
พี่กิต
ดูอีโมจิคอนผมหน่อยรถดูรถผมอื้อหือถอยนิดนึง <chuckles>
<laughs>
พี่กิตเลือกที่จะ save พวกเราไว้
อ่า
พวกเราจะรักษาอาชีพนี้ไปจนวันตาย
เราต้อง มีทีบ
เย้
แอ
เอ้ย
กัดปากโชว์เลย
เย่เย่เย่
มันมีอาชีพหลายอาชีพไม่มีอาชีพยูทูบเบอร์มั้ง
เย่ ต่อไป มี7คนที่
จนหรือรวย
จน และรวยและอีก10คนที่จนและรวยอ้าว
รวยหรือจน
อ้าวก็หยุด รวยหรือจน
ไม่รู้เหมือนกัน
แสดงว่า เรายังไม่รู้ไงว่าใครจะได้เป็นคนรวยคนจนที่อยู่ขบวนไหน
เก็บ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 
เฮ้ยผมขอไปยืนดูพวกคุณนะ
พี่โมทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวมาดูเดี๋ยวมาดู
พี่โ
<laughs>
เฮ้ยแย่งกันแย่งกันเหรอคุณแย่งกันเหรอ
มกิน แน่นอนตอนนี้พวกเราทุกคนต้องทำการ
พี่กิต
นะ
เก็บเงินให้ได้เยอะๆถ้าเราเก็บเงินเยอะเราจะกลายเป็นคนรวยใช่ไหม
แจงอะ
คนรวยไง
แต่แจงอะมองโลกในแง่ดีเวอร์เลยนะ
น่าจะใช่
อันนี้ไม่รู้ดิว่าเป็นคนจนหรือคนรวยนี่ไม่รู้เหมือนกัน
คนมองโลกในแง่ดีแต่เธอไม่เก็บตังค์แสดงว่าเธอจะไม่ได้เป็นคนรวยนะจ๊ะ
แค่ว่าเราไม่เก็บตังค์เราเก็บตังค์ที่มันแพงที่สุดต่างหากล่ะ
นี
โอ่
ฉันเก็บตังค์แต่ที่มัน้มีแสงแสงเนี่ย
โอ้แป้งไปเก็บนู่นเนี่ยยันต้นกระบองเพชรอ่ะ
โอ้
<laughs> ใช่ ฉันกะว่าจะเก็บต้นกระบองเพชรไปขายด้วยเนี่ย
ว้าว
นี่
นี่ฮะ
เราเก็บเองด้วยเป็นไงล่ะนี่ไม่ให้คนอื่นเก็บ
เก็บทำไมเก็บเพื่อ
เราไม่ให้คนอื่นเก็บ
เฮ้ยผมเจอเหรียญ
เราจะเก็บทั้งเงิน
เราเก็บเอง
ม่วง
เงินสีเงินสีทองทุกสีเลย
พวกนาย
ฉันจะเจอเหรียญม่วงฉันมีตังค์อยู่1,040
ใน ชะผมมี 1,400ขอโทษนะ
ครับผม
ไม่ 300
เกินไปหรือเปล่าเฮ้ย
ขอโทษทีนะ
นี่คนรวยนะ
จนจัง
ค่ะและตอนนี้พี่กิตจะต้องเลือกแล้วว่าถ้าเกิดว่าอยู่ในสถานการณ์
เรา
อ้าวคนจนหรือคนรวย
สองอย่าง
ฆ่าคนรวยทิ้ง
คุณจะเอาคนไหนให้รอดครับ
ฉันรวยฉันจะเอาเงินติดสินบน
เลือกใครดีเนาะ
พี่กิต เราจะเอาตังค์ไปแบ่งกัน
โยกก่อนเลย
พี่กิตเราจะเอาตังค์ไปแบ่งกันพี่กิต
โยกก่อนเลย
นี่
อัดปากก่อนหนึ่งที
ฉันบอกเลยว่า
กัดปากกัดปาก
พี่กิต
คนรวยเนี่ยนะถ้าเกิดว่าวันหนึ่งที่โลกมันสลายไปแล้วเนี่ยเงินอาจจะใช้อะไรไม่ได้แล้วก็ได้นะ
เอาคนจอน อาคุณจอน
อ่า
<chuckles>
<laughs>
ตายอีกแล้ว
พี่กิต พี่กิตค่ะคนไม่รวยอย่างนั้นเหรอ
คุณจอน
เราจะเอาไปแบ่งกัน
นาย นายนี่มันเห็นแก่เงินจริงๆ
อ้าว
ใช่
นายก็นอนอยู่นี่ไม่ใช่เหรอ
ใช่
อ้าวนายก็เป็นคนรวยนี่หว่า
ถ้าเป็นฉันฉันจะช่วย
ที่พี่กิตช่วยเพราะอะไรรู้ป่ะพี่แป้งเขา
อ๋อ
เพราะว่า
จะติดสินบน
เออผมต้องการเนี่ย
มาครับถึงเวลาการเป็นครอบครัวพี่กิตแล้วเราจะไม่บอกว่าเราเป็นอะไรนะแล้วเดี๋ยวให้พี่กิตเนี่ย
อ้าวคุณสุ่มมาดีกว่าเออคุณไม่ผมไม่บอกผมไม่บอก
ทำการเลือกเอง
เออ
ได้เลย
ผมไม่ดูด้วยผมไม่ดูด้วยนี่ไปแอบไปแอบก่อนไปแอบก่อน
อืม
ก่อนแอบก่อนใครจะมาเป็นญาติผม
เจมบอกตรงๆเลยนะว่าคนที่เป็นญาติพี่กิตได้นั้นต้องเป็นคนที่สวย
เฮ้ย
อ่า
เพราะว่าพี่กิตชอบคนสวย
ไอ้ยะ
เฮ้ย
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
อ้าวคนนี้เขาไม่เปลี่ยนชุดอ่ะตาย
อ่า
เอาตรงๆนะคือหน้าพวกเราอะเห็นหน้าพี่กิตก็รู้แล้วปะว่าเป็นเรา
เอาคุณก็ใส่มงใส่หมวกอะไรก็ว่าไป
ไม่รู้
โอเคเราเป็นคนสวย
พี่จะรู้ได้ยังไง
<laughs>
คนนี้เป็น
ตึงดึง ตึงดึ
อ่ะ หมดเวลาแล้วครับผมใครจะเป็นญาติผม
ง
อ่
ผมนี่แหละ
เอาละครับ
า
ที่จะเป็นญาติคุณ
โอ้พรชัยรู้เลยว่าใครเนี่ยฮะ
ต้องใช้ไก่พันอ้อยอ่ะ
<laughs> พี่กิจจะต้องเลือกครับว่าอยากจะให้ใคร
ครอบครัวคุณ
พี่กิตดูแค่หน้าก็รู้
เป็น
เฮ้ยคนนี้อะไรเฮ้ยไม่เอาคนนี้ไม่ใช่ญาติผม
สวัสดีค่ะ
เอาแล้วนี่ใครวิ่งไปไหน
ไอ้คนนั้นวิ่งไปไหนอะคนนี้วิ่งไปไหน
วิ่งไปก็ไม่ใช่อันนี้ใครไม่เอาไม่ใช่ อันนี้ใครอ่ะ
เอ๊ะ
เฮ้ยไอ้ฟันเหล็กไอ้ฟันเหล็ก
<laughs> ฟันเหล็ก
<laughs>
สวัสดีครับ ผมคืออะฮะ
อันนี้ไม่เอา โอ้ย
ผมคือสัตว์ของคุณนะ
โอ้ผมไม่เห็น
นี่พรชัย
โอ้โหตาหูเขียวๆ
แย่มาก
ผมคือนกแก้วของคุณเนี่ย
ไหนผมไม่เห็นชื่อคุณนะไม่ขึ้นชื่อ
ตัวขาวผ่องเป็นหยองใหญ่แบบนี้
<laughs> ตัวขาวผ่อง
คุณนะคุณบอกว่าไม่เลย
โคตรตลกอ่ะ
เอาละครับเราได้ทำการ
<laughs> พี่กิตไม่ต้องกลัวตัวเองด้วย
เออ
มัดทุกคนไว้แล้ว
ค่ะ
เฮ้ยผมเปลี่ยนรถไฟใหม่อะรถไฟแบบทันสมัย
6 คนที่เป็นญาติของคุณกับอีก2คนที่เป็นญาติของคุณด้วยแต่ว่าอยู่รวมกับประชาชนธรรมดา
อ้าว
คุณจะเลือกใคร
มันปนกันมั่วไปหมดเลยเนี่ยญาติเยิดตอนนี้
พี่กิตอย่าทำครอบครัวเราเลย
พี่กิตโยกไปโยกมาโยกไปโยกมาโยกไปโยกมาแต่ตอนนี้
ครอบครัวเราอยู่เยอะนะ
ครอบครัว
นะครับ รถกำลังมาแล้ว
อ้าตายแล้วเหรอ
โยกกลับไม่ทัน โยกกลับไม่ทัน
อือ
โยกกลับไม่ทัน
เรียบร้อยเลยหลุดฉากหลุดฉากด้วย
ให้ตายเถอะ
มัวแต่โยกเล่น
ผมโยกกลับไม่ทัน
ฉันตาย
หลุดฉาก
ผมโยกกลับไม่ทัน
ช่วย
ด้วย
ตายอีกเร็วเลยรอบสุดท้าย
เฮ้ยแต่ผม
เอา
น่าจะทัน
รอดูพวกคุณ
พี่แป้ง พี่แป้งผมหายไปไหน
หลังจากที่ฉัน
เฮ้ย หัวล้านเลย
ได้โดนพี่กิตเอารถไฟชนฉันตอนนี้ฉัน
เฮ้ย
เอา
ก็ได้หัวหายไปแล้ว
ทันไหม
สล็อตนายหายไปไหน
น่าจะชนแรงเกินไป
นายหัวล้านเหรอ
ใช่จนวิกหลุดเลย
เอาไม่คนนั้นวิ่งมาไม่ทันโอ้โหกระเด็นไปไกลนะคนนั้นน่ะ
โอ้ยสล็อตก็หายด้วยนะเนี่ย
โอ้แต่รถหายไปเลยอ่ะ
ทำไมนายเหลือแค่นั้นนะ
ใช่ครับผมตรึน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 
โลนเลย
ต้องบอกเลยว่าด่านนี้เป็นด่านที่ เก้าอี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเหลือน้อยเต็มทน แต่ว่าทุกคนก็ยังมีเก้าอี้นั่งอยู่ มีคนหนึ่งที่หาเก้าอี้ไม่เจอครับ
ตะ
อย่าไป
เขาบอกว่า
กิดครับ
สนใจเขาเราจะหาแค่คนสุดท้ายเต้น
ตะกิดหาไม่เจอครับ
เขาบอกว่า
เต้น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 
เย
เฮ้
อะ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 
้
ผมอยู่ที่ว่าพวกคุณเลือกสัตว์อะไรมากกว่า
อะ
เฮ้ย
คุณจะทันถึงตอนเลือกสัตว์หรือเปล่า
วู
นั่นเด็
้
จะได้ถึงหรือเปล่า
และตอนนี้ด่านเก้าอี้ดนตรีเหลือเพียงแค่ไม่กี่อันเท่านั้น
โอ้แฮ่
โอ้ยจุ๊บแจงหายจุ๊บแจงหาย
จุ๊บแจงไม่ทัน
ฉันยืนกว่าคนนี้อีก
พี่โมพี่ไม้ พี่โมพี่ไม้เหลือแค่เราเราต้อง
เอาละ
สวัสด
ได้เวลาเลือกีสัตว์แล้วครับ
กำจัดสาวชมพูออก
แล้วนายจะเป็นอะไร
เราต้องกำจัดสาวชมพูออ
เอาชมพูออกชมพูออกพี่
ก
วัว
เออ
เอ้า
อันนี้ต้องเลือกสัตว์ครับผม
ก็
เอาเป็น
คุณต้องเลือกสัตว์
เหลือไก่ไง
ไก่ก็ได้
อะไรกัน
ออดออด ออดออด
เนี่ยชมพูตายแน่นอน
ออดออด
พวกเราเป็นแก๊งสิงสารสัตว์
ฮะ
เอาละครับเอาละครับตอนนี้
เลือกให้ได้พวกนายเลือกให้ได้
ถึงเวลาเอ้ย ยับ
เอ้ยเอ้ยแอะ
อ้าวทำไมไม่
สุดยอดพี่โม tag team
ได้
ยู
ถึงเวูลาแล้ว
และตอนนี้พวกเราอาหารแสนอร่อย
หมูไก่
อาหารแสนอร่อย
หมูไก่หมูไก่
ถูกมัดไว้ถ้าเกิดว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายบนโลกใบนี้ของพี่กิตแล้วพี่กิตจะเลือกช่วยใครระหว่างหมูวัวหรือ
หมูไก่วัว
ผู้หญิง
คนสาวสวย
<laughs>
นายจะเลือกใคร
อยากกินหมู
นายเอาสาย
เขา
ผมหิวหมู
สวยแน่เลย
กัดปาก เขากัดปากทำไม
ฮะ
ผมกัดปากอยู่อยากกิน
ไอ้เขากัดปาก
เขากัด
หมู
เขากัดปาก
ปากอยู่
ผู้หญิงคนนั้นเขาทำหน้าอ้อนพี่กิตด้วยอ่ะ
เออ
ไม่เอาละอาจารย์
เฮ้ยยังไงยังไง
เอาตรง
แล้วพี่กิตเลือกที่จะ ฆ่าผู้หญิงและอยู่กับหมูและวัว
เออ ตะกิดชอบหมูกับวัวไง
ผมท้อง
หิวเหรอ
หิวเนี่ยไม่เชือดไม่เชือด
หิวน่าจะหิว
โคตรแย่ เย้ และแล้วพวกเราก็สามารถรอดมาจากรางรถไฟนรก
เย้
โอ้เย
วู
่
้
โอเคค่ะก็เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆชอบกันหรือเปล่าสำหรับวิธีการเลือกบนรางรถไฟในครั้งนี้นะคะต้องบอกเลยว่าอุ๊ยแต่ละด่านเนี่ยค่อนข้างที่จะบีบหัวใจจริงๆนะเพราะว่า
ใช่
ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าเกิดว่าเป็นเราจริงๆอ่ะเราจะเลือกสับทางไหนนะคะและเกมนี้เนี่ยก็เป็นการวัดความคิดของเราด้วยว่าการตัดสินใจเราจะเป็นยังไงเนาะเฮ้ยมีคนดิ้นมี
<chuckles> เอา
มีคนวิ่งเอ้า
คนดิ้น
ชาโม่เป็นคนเลือกอ่ะ
ชาโม่เหรอ
เฮ้ยพี่โมเป็นคนเลือกเหรอ
โย พวกนายอยู่แถวไหน
เราอยู่แถว
ไม่บอก
เราแถว
ขวา
ให้พี่โมเลือกแล้วกันว่าพี่โมจะเลือกคน
ตรง
<laughs>
เยอะหรือคนน้อยเอาแค่นี้พอ
อืม
อยู่ที่ชาโม่เลือกแถวตรงหรือแถวเลี้ยวอ่ะ
ไม่เราอยู่คนละแถวกันเลย
แถวแถวเลี้ยวอ่ะแถวเลี้ยวอ่ะ
เอาละครับพี่โมเลือกแถว
โอ้ no
อ๋อตะกิด
<laughs>
พี่โมเลือกคนเยอะ
ตะกิดเลี้ยวเลย
ใช่
ไม
เขาเรียกได้ว่าถ้าเกิดว่าบนโลกนี้มันกำลังจะแตกสลายพี่โมคนจะตัดกำลังคนออกไปสินะ
่
ถูกต้องผม
ไอตัว
Yeah.
จะกวาดทิ้งให้หมด
ฮ่าก็สำหรับวันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบา
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ย
บาย